โครงการซับใหญ่วัยใส ใส่ใจสุขภาพ ปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาคือแสงสว่างในโลก โรงเรียนซับใหญ่วิทยาคม ก่อตั้งเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2516 บนเนื้อที่ 33 ไร่ 1 งาน 76 ตารางวา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 856 คน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 51 คน บริหารงานโดย ดร.บรรณวิทย์ ดีอุดม ผู้อำนวยการโรงเรียน ว่าที่ร้อยตรีธีรวิทย์ เมืองสุบาล นายชวิต นาถบรรลือ รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวสวรี หมู่โยธา นางอาภรณ์ กิติพันธยาภรณ์ นางเนตรน้อย เวียนขุนทศ และนางทิพย์ถาวร ทัพอมรสิริ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน ที่มาและความสำคัญของโครงการซับใหญ่วัยใสใส่ใจสุขภาพนะคะ เนื่องด้วยการรายงานผลภาวะทุพโภชนาการปีการศึกษา 2566 จากนักเรียนโรงเรียนซับใหญ่วิทยาคมจำนวน 868 คนนะคะ มีนักเรียนที่มีปัญหาภาวะอ้วนและเริ่มอ้วนจำนวน 128 คน คิดเป็นร้อยละ 14.75 โดยวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจในการดูแลสุขภาพของตนเอง ปราศจากโรคภัย เพื่อให้นักเรียนได้บริโภคอาหารที่ถูกหลักโภชนาการที่ดี มีประโยชน์ เพื่อให้นักเรียนมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานตามหลักโภชนาการ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนออกกำลังกาย 3 วันต่อสัปดาห์ เพื่อสุขภาวะที่ดี เพื่อลดจำนวนนักเรียนที่มีภาวะอ้วนและเริ่มอ้วนลดลงเหลือร้อยละ 10 เพื่อพัฒนาหลักสูตรกินนอนเล่นอย่างสมดุล และนำหลักสูตรไปใช้กับผู้เรียนอย่างเข้มแข็ง โดยกลุ่มเป้าหมายของโครงการนะคะ เป็นนักเรียนแกนนำระดับอนุบาล 2 ถึงม.6 จำนวน 49 คน นักเรียนแกนนำระดับชั้นม.1 ถึงม.6 จำนวน 79 คน และผู้ปกครองจำนวน 128 คน ในส่วนของผลการดำเนินงานนะคะ คือนักเรียนเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจในการดูแลสุขภาพของตนเอง ปราศจากโรคภัย และนักเรียนเนี่ยยังได้บริโภคอาหารที่ถูกหลักโภชนาการ อาหารที่ดีและก็มีประโยชน์ด้วย นอกจากนี้นะคะ นักเรียนยังมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานตามหลักโภชนาการ นักเรียนได้รับการส่งเสริมการออกกำลังกาย 3 วันต่อสัปดาห์ เพื่อสุขภาวะที่ดี 5 กิจกรรมพิชิตสุขภาวะนะคะ กิจกรรมที่1เนี่ยคือการจัดทำหลักสูตรกินนอนเล่นนะคะ เพื่อบูรณาการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาการงานอาชีพ และรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ กิจกรรมที่2นะคะคือกิจกรรมแอโรบิกเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นกิจกรรมการออกกำลังกาย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ ในส่วนของกิจกรรมที่3นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการจัดอบรมให้ความรู้ส่งเสริมสุขภาวะโดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมนะคะ ในโครงการชาวซับใหญ่วัยใสใส่ใจสุขภาพค่ะ ในส่วนของกิจกรรมที่4นะคะก็จะเป็นกิจกรรมลดน้ำหวานพึ่งน้ำสมุนไพรนะคะ ลดการดื่มน้ำหวาน 2 วันต่อสัปดาห์นะคะ และกิจกรรมสุดท้ายคือแบบบันทึกสุขภาพของนักเรียนค่ะ